Nueatonnam Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำปืนใหญ่แบบเกนแบบกากๆกันนะครับ เกรียนๆกากๆนะครับ ก่อนอื่นทำตามผมนะครับ บล็อก diamond น้ำแล้วก็ TNT แล้วก็อันนี้ครับ เนี่ยครับ slab ครับ slab นะครับทำแค่นี้ครับ ถ้ามาครับ สร้างในโทรศัพท์นะครับ เพราะมันยังกากอยู่ครับ ยังไม่ค่อยมี redstone นะครับทำแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับของสำคัญไฟแช็ก จุดนี้1 2 3จุดนี้ครับ ตุ่ม นะครับ มันก็จะยิงตุ้มอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมครับวางแล้วก็นับ1 2 3 1 2 3ตึ๊บ1 2 3ปึ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะระเบิดตุ่ม มันก็จะส่งขีปนาวุธอันร้ายแรง อ๋อ ถ้าท่านคิดว่าทำเพิ่มได้ไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูลองดูครับ ทำให้ดูได้ครับ ถ้าเฟลก็อย่าโทษกันนะครับ เพิ่มสักเท่าไหร่ดี ครับลองไป3ชั้น อุ้ย เกือบวางผิด โอเคครับ 1 2 3 4ต้องจุดให้พร้อมกันครับ โอเคครับ เนี่ยครับ มันต้องจุดให้พร้อมกันครับ มันถึงจะได้ครับ เอาใหม่นะครับ1 2 3เอาละครับ ตรงเนี่ยครับ ปืนใหญ่กระบอกแตกอย่างนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเฟลได้หลายขั้นนะครับ แต่ผมขอจบการ TNT แบบบล็อกเดียวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ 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 บาย Goodbye.